สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้นะคะบิวจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยกับหุ้นฮานอย วันที่ 3 เมษายน 2564 ค่ะ ฮานอยวันหยุดแบบนี้นะคะทุกคน ขยี้กันไปเลยค่ะ 9 และ 1 ค่ะ 2 ตัวเจาะค่ะทุกคนฮานอยนะคะ 90 93 ค่ะ 96 99 12 ค่ะ 15 18 และ 11 3 ตัวเจาะค่ะทุกคน 916 014 ค่ะ 975 และตัวสุดท้ายค่ะ 132 นี่นะคะคือฮานอยวันหยุดค่ะทุกคน ค่ะทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะบิวจะเอา2ตัวที่ให้ไปวิ่งรูด19 ประตูบนล่างค่ะแต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทันแอดไลน์กันมาเลยค่ะที่ @bwty888 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างค่ะบิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมงดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน